Do that one dance, baby. That one dance.
สวัสดีค่ะ ไมซุงค่ะ ไมซุง PPFC ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็เป็น วันวาเลนไทน์เนาะ Happy Valentine PPFC ทุกคนทุกท่านนะคะ ก็วันนี้นะคะน้องหอม ไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็อยู่แต่บ้านนะคะ วันนี้นะคะคือน้องหอมจะมาฉลองที่ว่าเมื่อวานนะคะ น้องหอมครบ3,000 sub นะคะ และก็แต่ว่าวันนี้นะคะ วันนี้คือ ก็เป็นประมาณ 3,000 กว่า sub แล้วนะคะ แต่ว่าที่จริงอ่ะน้องหอมจะฉลองเมื่อวานนะคะ เพราะว่าครบ 3,000 sub พอดีนะคะ และก็ทีนี้ ก็คิดไปคิดมานะคะ ก็ฉลองวัน วาเลนไทน์ทีเดียวเลยนะคะ ก็จะได้แบบ ครบหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ คือทั้ง เป็นวาเลนไทน์ด้วยนะคะ แล้วก็น้องหอมครบ 3,000 sub นะคะ น้องหอมก็จะมาฉลองครั้งนี้นะคะ แล้วก็วันแห่งความรักนี่ก็คือ น้องหอมก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็คือจะอยู่ที่บ้านแล้วก็กินฉลองกันกับครอบครัวเองนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะน้องหอมจะมาเราจะมาทำกินหมูกระทะกันนะคะ แล้วก็น้องหอมเคยพูดไปแล้วนะคะในคลิปนะคะ ว่าน้องหอมมีพ่อแม่เยอะมากนะคะ และวันนี้นะคะเป็นวันแห่งความรักด้วยนะคะ แล้วก็เป็นน้องหอมครบ 3,000 ซับด้วยนะคะ น้องหอมก็เลยจะมาฉลองนะคะ แล้วก็จะเรียกเหล่าพ่อแม่นะคะ มากินกันที่บ้านแล้วกันนะคะ แล้วก็จะเรียกญาติพ่อญาติพี่น้อง แล้วก็น้องคำพองกับแม่นะคะ ก็มากินเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะเรามาจะฉลอง ครั้งใหญ่เลยนะคะ <laughs> เพราะว่า ในช่องเก่านะคะ น้องหอมก็ยังไม่เคยฉลองเลยนะคะ เพราะว่ามีพี่ FC อ่ะบอกน้องหอมมาว่าถ้าครบ 5,000 sub แล้วอย่างเงี้ยให้น้องหอมทำไก่อบฟางฉลองอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอดีว่าช่องเก่ามีปัญหาก่อนนะคะ ก็เลยไม่ได้ฉลองนะคะ แต่ว่าช่องใหม่เนี้ยตั้งแต่เปิดช่องมานะคะ น้องหอมอ่ะคือยังไม่ได้ฉลองสักครั้งเลยนะคะตอนนี้จนตอนนี้คือมาถึง 3,000 sub แล้วนะคะ ก็เลยจะมาฉลองวัน วาเลนไทน์พร้อมกันทีเดียวเลยนะคะ ก็วันนี้ อันนี้นะคะ โอ้โห เป็นแผ่นใหญ่เลยนะคะ อันนี้เป็นหมู3ชั้นนะคะ เดี๋ยวจะมาทำกิน อะไรทำกินหมูกระทะนะคะ คือ แผ่นใหญ่นี่คือ 4 กิโลนะคะ ทุกคน อันนี้เป็น 4 กิโลนะคะ เพราะว่า ญาติพี่น้องน้องหอมก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เนาะ 4 กิโลน่าจะพออยู่นะคะ <laughs> แล้วก็ไม่ใช่ว่ามีแค่หมูอย่างเดียวนะคะ เพราะว่ามี ผักมีอะไรพวกนี้ด้วยเนาะ เพราะว่าเมื่อ เดี๋ยวน้องหอมอ่ะ จะพาไปเก็บผักที่ในสวนด้วยนะคะ ว่าน้องหอมจะเอาผักอะไรมาใส่หมูกระทะนะคะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวจะมาหั่นหมูก่อนนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นเราค่อยกินกันนะคะ จะมาใส่กินหมูกระทะนะคะ ว่าจะมีผักอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะ น้องหอมกับพี่หอมแล้วก็น้องคำพองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่สวนแล้วก็ไปเก็บผักกันเพื่อที่จะมาใส่หมูกระทะวันนี้นะคะ เราจะมาฉลองกัน 3,000 sub 3,000 sub นะคะ แล้วก็เป็นวันวาเลนไทน์ด้วยนะคะ วันนี้เป็นวันแห่งครอบครัวนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินหมูกระทะกันค่ะ น้องหอมก็ได้มาถึงที่สวนแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องหอมจะพาพี่ๆ FC ทุกคนนะคะ ไปเก็บผักนะคะว่าจะเป็นผักอะไรนั้นนะคะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะเราก็มาถึงแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นผักก็เรียกว่ากะหล่ำปีนะคะ คือวันนี้น้องหอมจะมาเก็บ ดอกนะคะ ไม่ใช่ดอกสิเป็นอะไร คือถ้าเป็นภาษาไทยเขาก็จะเรียกว่า ผักขะแนงใช่ไหมคะ ประมาณนี้เนาะเพราะว่า กะหล่ำปีที่เป็นหัวใหญ่ๆนะคะเขาตัดไปแล้วก็ทีนี้มันก็หน่อออกมาแบบมันยอดออกมันออกมาใหม่แบบนี้นะคะ ก็คือ เราอ่ะจะมาเก็บอันนี้แหละนะคะ ก็นี่น้องคำพองกับพี่หอมนะคะ คือเก็บอยู่ตรงนู้นแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องหอมจะตามไปเก็บด้วยนะคะ นี่นะคะทั้งหมดใช่หมดเลยนะคะ
ไปกันเลยค่ะ
คือไม่ใช่สวนที่บ้านนะคะ คือจะเป็นของป้ากับลุงเขานะคะ เพราะว่า เป็นญาติกันเนาะมาเอากินได้นะคะ คือบอกป้ากับลุงเขาแล้วนะคะ เราเพิ่งมาถึงนะคะ
เอาชิมอน
อันนี้แหละนะคะ ที่เรากำลังเอาเป็นยอดไม่ใช่เป็นหน่อของกะหล่ำปีนะคะ เอาอันจูๆก็เลยใส่พี่หอมมันอับเกลือนิดนึง นี่อันนี้นะคะ โอเค ไป เดี๋ยวน้องหอมจะไปหาเก็บบ้างนะคะ อันนี้คือใช่หน่อของกะหล่ำปีหมดเลยนะคะ เพราะว่าคือบางอันก็แก่หมดแล้วนะคะ บางอันก็ยังไม่แก่นะคะ บางต้นก็ยังมีหัวอยู่เลยนะคะ อันนี้หัวยังหัวใหญ่ใหญ่อยู่นะคะ นี่เห็นไหมคะส่วนที่น้องหอมจะมาเก็บก็คืออันนี้แหละนะคะ นี่อันนี้แหละน่ารัก แล้วก็กินอร่อยมากเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าที่ไทยเขาก็ขายกันนะคะ ของแบบเนี้ยเขาจะเรียกว่า ผักขะแหนงใช่ไหมคะ ประมาณนี้เนาะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็มีเยอะมากเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ออกมาเยอะมาก อันนี้แหละคืออร่อยนะหอมชอบกินนะคะ อันนี้ เพราะว่าถ้าเป็นกะหล่ำปีที่เป็นหัวใหญ่ๆก็คือไม่อยากกินเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าอันนี้ อันนี้อร่อยกว่า ชอบกินอันนี้นะคะ อุ้ยเละแล้ว นี่ได้เยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปใส่ถุงก่อนหอมพวงถุงมา อันนี้นะคะน้องหอมตั้งกล้องไว้ตรงนี้แหละนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปหาเก็บผักนะคะ เราก็มาเอาอีกหนึ่งอย่างคือบรอกโคลีนะคะบรอกโคลีก็คือภาษาไทยจะเรียกว่าผักกาดหมอกเขียวนะคะ ผักกาดหมอกเขียว
เขากำบอก
เพราะว่าเราจะเอาแค่เฉพาะยอดมันนะคะ เอาแค่นี้เอาแค่นี้นะคะ เพราะว่าอันนี้ คือดอกใหญ่ๆอ่ะป้าเขาเอาไปขายแล้วนะคะ แต่เราก็แค่จะเก็บเอาแค่ ยอดมันนะคะ ที่มันออกมาใหม่นะคะ เราจะเอาไปใส่หมูกระทะนะคะ นี่นะคะ อันนี้นะคะน่ากินมาก ป้ากับลุงนะคะทำปลูกผักไว้เยอะมากนะคะ แต่ว่าเราอะ ที่บ้านไม่ปลูกผักไม่ทำอะไรนะคะทำไม่เป็นนะคะ แล้วก็แม่ก็ ขายของขายข้าวฟืนข้าวซอยนะคะ อยู่ที่บ้าน นี่น่ากินมากนะคะ ค่ะพี่ เยอะมากนะคะเราจะไปเก็บผักอีกหนึ่งอย่างนะคะว่าจะเป็นผักอะไรกันนั้น
นี่เลยนะคะ
เดี๋ยวไปดูกันค่ะนะคะ อันนี้ทั้งหมดคือเป็นผัก ต้นกระเทียมนะคะ คือปลูกไว้นะคะ แต่ว่ามันยังไม่แก่นะคะ ยังเอาไม่ได้นะคะ แล้วนะคะ เราจะมาเก็บผักสลัดนั่นเองนะคะ ผักสลัดอันนี้ผักสลัดเป็นหัวเลยนะคะ
เอาเป็นโห เอาเป็นโหอย่างนี้เนาะ
เอากับเป็นหัวก็ไม่เลยหรอ นี่นะคะ สลัดเป็นหัวเลยนะคะ คือแบบเหมือนกะหล่ำปีเลยนะคะ เราจะเอาไปกินกับ หมูกระทะนะคะ น่ากินมากนะคะ หญ้าก็เต็มไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าที่บ้านน้องหอมไม่ทำสวนนะคะ เราก็ จะมากินเอามาเอากินแต่ของอันนี้เป็นของญาติๆนะคะ คือเขาปลูกไว้เขาบอกให้มาเอากินได้เลยนะคะ
หนอนไปกันนะ
หน่อมันเนี่ย
เออเนาะต้น
อ๋อ แค่นอนหนอก็ใหญ่ได้ใหญ่นะ สวยมากเลยนะคะ อันนี้เป็นแค่ หน่อของเขาเองนะคะ คือว่าที่จริงอ่ะหัวใหญ่ๆของเขาหัวแรกๆคือว่าเจ้าของเขาตัดไปขายแล้วนะคะ อันนี้แค่คือมันยอดแล้วก็ออกมาใหม่เองนะคะ ขนาดอันนี้ขนาดหน่อมาใหม่นะคะ คือยังแบบโอ้โหหัวใหญ่มากเลยนะคะ ถ้าหัวแรกๆคือจะใหญ่ขนาดไหนนะคะ นี่นะคะ อันนี้ เป็นผักสลัดนะคะ โอเคได้แล้วนะคะ เราก็เก็บผักสลัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะ <laughs> ไปเก็บผักอะไรต่อนะคะ ไปดูกันเลยนะคะพร้อมกับน้องคำพองนะคะ ก็ได้ไปเก็บแล้วนะคะ คือผักอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะคะ เป็นผัก น่าจะไม่เห็นนะคะ เอ้ยนี่ไงนะคะ อันนี้เป็นผัก ใบบัวบกเนาะ ใบบัวบกนะคะ เพราะว่าเรามาถึง ในสวนนะคะ เห็นอะไรก็อยากเก็บไปหมดเลยนะคะ นี่นะคะ โอเค เพราะว่ามันจะอยู่ ซอกมุมพวกนี้นะคะ คือจะอยู่ ออกตรงเฟืองนะคะเฮ้ยฟางเฟืองฟางเนาะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ เพราะว่ามันจะออกตาม ซอก ที่เราปลูกต้นหอม ต้นกระเทียมนะคะ มันจะออกแบบนี้เยอะมากเลยนะคะ มันสวยมากนะคะ เห็นแล้วก็จะเก็บไปนะคะ คือว่า เราไม่ได้เอาไปใส่หมูกระทะนะคะ แต่ว่าเราจะเอาไปทอดกินดีกว่านะคะ เพราะว่าเห็นมันสวยมากเลยนะคะ น้องคำพองทำอะไร น้องคำพองเก็บอะไรอยู่ มีไหม ไหนโอ้เยอะมากเลยนะคะ ตรงนี้ อันนี้เป็นแผ่นใหญ่เลยนะคะ อันนี้ใช่หมดเลยนะคะ นั่งเอามิดมา <laughs> หมวกก็ไม่ใส่นะคะ น้องคำพองอ่ะ นี่นะคะอะไรวะนั่น คือมันยังไม่แก่นะคะ น่ากินมากนะคะ เห็นเยอะมากเลยก็เลยว่าจะเก็บไปแล้วก็เอาไปทอดกินนะคะ เอาไปทอดเอาชุบแป้งทอดนะคะ ขาดก็ละโชว์ โอเค น้องหอมจะมาหาดูบ้างนะคะ ว่าจะหาเจอไหมนะคะ ใบบัวบกนะคะ ภาษาไทยก็จะเรียกเอาภาษาไทยใหญ่จะเรียกว่าผักหนอกนะคะ เรียกเหมือนภาษาอีสานเลยนะคะ คนอื่นเขาหากันเจอแต่ทำไมน้องหอมหาไม่เจอเมื่อกี้ตอนเรายังไม่เก็บนะคะ เห็นเยอะมากแต่ว่า พอจะเก็บจริงๆหายไปไหนหมดไม่รู้นะคะ โอ้ เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว ตรงนี้นะคะน้องหอมเห็นแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องหอมจะมาเก็บบ้างนะคะ นี่ได้แล้วค่ะได้แล้วนะคะคือเมื่อกี้นะคะตอนที่เรายังไม่เก็บนะคะ เราเดินผ่านๆไปเห็นเยอะมากนะคะแต่พอเราจะมาเก็บจริงๆหายไปไหนหมดไม่รู้นะคะเหมือนผักมันรู้เลยนะคะว่าเราจะมาเก็บมันนะคะคงหนีเราไปหมดแล้วนะคะ หาไม่เจอแล้ว กว่าจะถึงบ้านนะคะก็แวะจอดนู่นจอดนี่เยอะมากเลยนะคะเพราะว่าเรามาข้างทางใช่ไหมแล้วก็ทีเนี้ยเพราะเมื่อวันก่อนฝนตกใช่ไหมพี่ FC แล้วทีนี้เราก็ มาข้างทางแล้วเห็นผักกูดมันอ้องอกออกมาค่ะทุกคนเยอะมากเลยเห็นไหมคะสวยมากเลยนะคะ คืออย่างนี้แหละนะคะนานๆจะเข้าป่าทีนึงนะคะน้องหอมนะคะก็เวลามาเห็นผักอะไรสวยก็คืออยากเก็บไปหมดเลยนะคะ ก็วันนี้มาก็ ถือว่าเห็นอะไรก็เก็บหมดเลยนะคะ ที่จริงอ่ะคือเราไม่ได้ตั้งใจที่จะมาเอาผักพวกนี้หรอกคือจะมาเอาแค่ผัก 2-3 อย่างเพื่อที่จะเอาไปใส่หมูกระทะนะคะแต่ว่า พอดีมาแล้วก็เห็นอันไหนก็สวยหมดเลยนะคะอันไหนก็อยากได้นะคะ <laughs> ตลกมากเลยนะคะก็อันนี้จะเก็บ เอาไว้ที่บ้านแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกินนะคะเพราะวันนี้เราจะกินแค่หมูกระทะนะคะแต่ว่าเห็นผักกูดอ่ะมันงอกออกมาสวยนะคะเราก็เลย แวะเก็บดีกว่านะคะเอาไว้กินพรุ่งนี้นะคะคือเป็นป่า เนี่ยมีผักกูดหมดเลยนะคะตรงนี้ คือใช่ผักกูดหมดเลยนะคะเขียวๆตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันออกตามธรรมชาติเองนะคะคือใครอยากได้อยากกินก็คือสามารถที่จะมาเก็บเอาได้นะคะ นี่ สวยเลยนะคะเพราะว่าฝนตกเนาะเมื่อวันก่อนนะแล้วทีนี้มันก็งอกออกมาใหม่ๆเลยนะคะน่ากินมากนะคะ ยังหนุ่มๆอยู่เลยนะคะแบบนี้เลยอร่อยนะคะ นี่นะคะยอดเล็กๆเองน่ากินมากนะคะแบบนี้อร่อยนะคะ อุ้ย เยอะมากเยอะมากเลย หุยหุยหุย โอ้ได้เยอะมากนะคะทุกคนผักกุดนะคะ พอแล้วนะคะเอาแค่นิดเดียวก็พอแล้วเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ได้ผักมาหลายอย่างมากเลยนะคะอันนี้ หน้ารถนี่ก็คือ 3-4 อย่างเลยนะคะอันนี้ <laughs> คนก็มา3คนมอไซค์คันเดียวนะคะ คำพ้องตัวเนาะ กี่ผักกุดเหรอ นี่นะคะโอ้โหสวยๆเลยนะคะ นี่เยอะมากแค่นี้ก็พอแล้ว อันนี้ห่อเอาตองห่อตองเนาะเอากลับไปบ้านเดี๋ยวมันจะได้ไม่ต้องเหี่ยวนะ เราก็ได้กลับมาถึงบ้านแล้วก็เรามาตัดนะคะตัดนิดๆหน่อยๆเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราไปล้างนะคะ อันนี้เป็น ยอด กระหล่ำปีนะคะคือผักขะแนงนะคะ แล้วก็ผักสลัดนะคะ อันยงอ่อนตั้งถงตั้งหลังมาแล้ว อันนี้กี่แหละ นี่ก็เป็นดอกบรอกโคลี่นะคะบรอกโคลี่นะคะ ตอนนี้มีอยู่3อย่างนะคะเดี๋ยวจะมีผักอะไรอีกไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำผักนี้ก่อนนะคะ ค่ะคือที่น้องหอมได้เตรียมไว้นะคะน้องหอมกับพี่หอมนะคะเราได้เตรียมไว้คือมีอะไรบ้างนะคะก็ของพวกนี้เลยนะคะคือ ที่เราจะกินหมูกระทะเนาะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีครบทุกอย่างเหมือนในร้านนะคะแต่ก็มีแค่นี้ก็พอแล้วนะคะ ที่จริงอ่ะคือวันนี้นะคะน้องหอมตั้งเป้าไว้ว่าจะไปที่ร้านท่าขี้เหล็กนะคะจะพาครอบครัวไปที่ร้านท่าขี้เหล็กนะคะแต่ว่า ท่าขี้เหล็กเขาปิดไว้นะคะนี่ยังไม่มีใครมาเลยนะคะแต่เราก็ต้องกินก่อนนะคะเดี๋ยวถ้ามีคนมาเราก็ต้อง เด็กแล้วก็ให้เขากินเนาะตอนนี้ยังไม่มีใครมาเดี๋ยวเรากินก่อนเลยนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนก็ถึงเวลาที่เราจะมากินหมูกระทะกันแล้วนะคะแต่ว่า ญาติๆหรือว่าพ่อแม่น้องหอมยังไม่มากันนะคะตอนนี้มีไว้2หม้อนะคะแล้วก็ยังไม่มีใครมานะคะเราก็กินคนละหม้อไปเลยนะคะตอนนี้นะคะ ยังไม่มีใครมาเลยนะคะ เพิ่มความอ้วนหน่อยนะคะเพราะว่ากินมื้อเย็นคือเอาหมูมาแทนเป็นมื้อเย็นเลยนะคะ